งานเลี้ยงที่สนุกสนาน ลองคิดดูสิว่าพวกยิวจะดีใจมากเพียงไรที่พระเจ้าทรงดลใจให้กษัตริย์บาบิโลน และเปอร์เซียเมตตาต่อพวกเขา พวกเขาไม่ต้องการไม่ต้องเป็นเชลยอีกแล้ว หลายคนได้กลับมาอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอน กำแพงเมืองเยรูซาเล็มถูกสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อป้องกันศัตรู พระวิหารก็ได้สร้างขึ้นใหม่เพื่อเป็นที่นมัสการและรับใช้พระเจ้า พวกเขาได้นำถ้วยชามทองคำเงินและก็เครื่องใช้มีค่าที่ถูกขโมยไปจากพระวิหารเดิมกลับคืนมาด้วย จึงไม่น่าแปลกใจที่ชาวยิวจะดีใจกับ กันและก็ยกย่อง พวกเขาจัดงานเลี้ยงต่างๆเพื่อแสดงความชื่นชมยินดี เมื่อสร้างกำแพงเสร็จชาวยิวพากันเดินขบวนไปมารอบๆบนกำแพงเมือง มีการเป่าแตรยาว ดีดพิณตีกลอง และก็ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า แล้วเดินขบวนกลับไปที่พระวิหารเพื่อถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า นอกจากนี้ยังมีการจัดเลี้ยงขอบคุณพระเจ้าด้วย เรียกว่าเทศกาลเป่าแตร ในช่วงนั้น เอสราเอาหนังสือธรรมบัญญัติมาอ่านให้ประชาชนฟังอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง ประชาชนยืนฟัง แล้วทูลสารภาพบาปที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า และให้สัญญาว่าต่อไปนี้พวกเขาจะพยายามทำให้ดีขึ้น จากนั้น ก็ได้ทำ คำปฏิญาณว่า พวกเราจะเชื่อฟังพระเจ้า จะไม่แต่งงานกับคนที่ไม่ใช่เชื่อ ที่ไม่เชื่อพระองค์ จะถวายพืชผลหนึ่งในสิบแด่พระเจ้า และจะหยุดงานไปนมัสการพระเจ้าในวันสะบาโต